ราชบุรีปะทะแบงค็อกศึกชิงรองจ่าฝูงเมืองทองไม่ง่ายบุกเยือนโคราชหนึ่งทุ่มตรงบิ๊กแมตช์การท่าเรือบุกเยือน บี จี ปทุมพรีวิวและฟันธงไทยลีกประจำวันอาทิตย์นี้มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างมาชมกันครับก็สำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็ฟุตบอลไทยลีกก็เตะไปทั้งหมดสี่คู่ครับจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ก็บุกไปถล่มอยุธยาได้สี่ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็พลังการ เอฟ ซี นะครับก็ถือว่าปลดล็อกชัยชนะนัดแรกนะครับก็ถล่มลำพูนวอริเออร์ไปสี่ประตูต่อศูนย์วันนี้มีลงสนามกันทั้งหมดสามคู่นะครับวันอาทิตย์ก็เริ่มกันตั้งแต่คู่เวลาหกโมงเย็นนะครับเป็นราชบุรี เอฟ ซี ครับทีมอันดับสองครับจะเปิดบ้านเจอกับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับทีมอันดับสามครับก็ถือว่าเป็นสองทีมที่ปีนี้ฟอร์มดีครับส่วนราชบุรีนัดที่แล้วนะครับบุกไปชนะเมืองทองมาสามประตูต่อหนึ่งครับส่วน ทรูแบงค็อกนะครับก็แพ้บุรีรัมย์มาสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เล่นในส่วนของฟุตบอลถ้วยช้อปปี้คัพแพ้ยะโฮมาศูนย์ประตูต่อสี่ครับเกมนี้ราชบุรีนะครับจะขาดแน่ๆก็คือธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรครับที่มีอาการบาดเจ็บก็ถือว่าขาดกำลังสำคัญแดนกลางเลยครับสำหรับตัวหลักของราชบุรีครับคนที่น่าจะลงทดแทนก็อาจจะเป็นทศวรรษลิมวรรณเสถียรครับที่จะได้ลงมาเจอทีมเก่าที่เหลือก็มีอย่างเดนิลสันจูเนียร์นะครับมีเนเกบ้านะครับมีอ่าเอ็นจีว่าโจทานเข็มดียืนคู่กับมูตอมโบแผงหลังนะครับส่วนทรูแบงค็อกของพี่แบนนะครับก็น่าจะขาดแน่ๆครับแดนกลางก็ขาดเวียเทพป้อมพันธ์ครับที่มีอาการบาดเจ็บครับส่วนที่เหลือพร้อมครับปกเกล้าอนันต์ทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองหน้าก็มีมูเซนอากาซานี่กับซิปโควิดนะครับก็คิดว่าคู่นี้นะครับเจอกันช่วงหลังเป็นทรูแบงค็อกที่สถิติดีกว่าครับแต่ตอนนี้ก็ถือว่าราชบุรีแข็งแกร่งเหมือนกันแต่ผมคิดว่าด้วยประสบการณ์ของทรูแบงค็อกมีโอกาสที่จะบุกมาเก็บสามแต้มที่ราชบุรีสเตเดียมได้ครับผมไปต่อที่คู่ที่สองครับนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ครับจะพบกับเมืองทองยูไนเต็ดครับโคราชนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอลำพูนวอริเออร์นาทีสุดท้ายครับสองประตูต่อสองครับส่วนเมืองทองนะครับนัดล่าสุดก็บุกไปแพ้ระยอง เอฟ ซี มาสองประตูต่อศูนย์ครับเกมนี้ของโคราชนะครับตัวผู้เล่นก็น่าจะนำมาโดยเมนาดลาลิตนะครับแผงหลังก็ประตูก็มีธนชัยหนูราชนะครับกองหน้าก็ต้องลุ้นว่าเดนิสมูริโลจะหายเจ็บกลับมาได้หรือเปล่านะครับหลังจากที่เจ็บไปก่อนหน้านี้ครับที่เหลือก็มีอย่างมิตะนะครับแกนหลักมีเดนิสคาบาเล่นะครับส่วนเมืองทองของโค้ชอ้นนะครับก็น่าจะแกนหลักนำมาโดยทัคณะคำยกเมวินลอเรนเซนนะครับกรวิทยาสานะครับแล้วก็มีเคนันตูลานครับสถิติช่วงหลังเมืองทองมาเยือนห้าเกมหลังสุดที่เจอโคราชไม่ชนะเลยครับคิดว่าเกมนี้ก็อาจจะลงเอยด้วยผลเสมอครับคิดว่าโคราชไม่แพ้เมืองทองครับผมและคู่สุดท้ายในเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับเป็นบิ๊กแมตช์เช่นเดียวกันครับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านเจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี ครับ บี จี นัดล่าสุดกลางสัปดาห์ก็เสมอกับบุรีรัมย์มาสองประตูต่อสองครับส่วนการท่าเรือนัดล่าสุดนะครับเล่นในบ้านก็ comeback นะครับเปิดบ้านถล่มชลบุรีมาสามประตูต่อศูนย์ครับเกมนี้นะครับ บี จี ก็น่าจะขาดสารัชอยู่เย็นเหมือนเดิมครับแต่ก็จะได้ ฉัตรมงคลทองกิรีครับที่นัดล่าสุดถือว่าเล่นดีมากๆในเกมที่เจอกับบุรีรัมย์มายืนกลางคู่กับกฤษดากาแมนมีกาสุโตะโนสุดะมีพี่เจชนาทิพย์นะครับกองหน้าก็อาจจะใช้เป็นโทโมยุกิโดอินะครับแล้วโดยมี super sub อย่างฟอนาซารีครับส่วนการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับของอเล็กซานเดร์กามาครับกองหน้าก็มีบายานเปเลียเทียศักดิ์เผยพิมายนะครับกองกลางก็มีชิมุระนะครับมีวรชิตนะครับกองหลังก็มีอย่าง เลบินซูลาก้ายืนคู่กับมาทิอุสลินครับประตูเป็นฟาวเคสกาครับคู่นี้นะครับผมคิดว่า บี จี ช่วงนี้ฟอร์มกำลังมาครับหลังจากที่ได้ความมั่นใจในเกมที่เสมอกับบุรีรัมย์ครับแล้วก็สถิติช่วงหลังท่าเรือเจอกับ บี จี ทีไรรู้สึกว่าช่วงหลังจะแพ้ประจำนะครับก็คิดว่าคู่นี้ บี จี มีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้มากกว่าครับยังไงก็รอดูถ่ายทอดสดได้ทาง เอ เอส Play ทุกคู่ครับผมดูถูกไม่ดูเถื่อนครับผมวันนี้ผมก็จะไปดูเกมที่ราชบุรีสเตเดียมครับระหว่างราชบุรีกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดใครเจอกันที่สนามก็ทักทายกันได้เลยครับผม